Conversation with God สนทนากับพระเจ้า พระองค์อยู่ในตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของพระองค์
บทที่ ยี่สิบหก เมื่อผู้ตื่นรู้มาเกิดบนโลก หมายความว่าสิ่งมีชีวิตที่พัฒนาแล้วสูงมาก ใช้ชีวิตในวัยเด็กเหมือนมนุษย์ทั่วไป แล้วพอเติบโตขึ้นค่อยเริ่มทำงานเพื่อช่วยให้ผู้คนตื่นรู้หรือครับ บางครั้งก็เริ่มช่วยตั้งแต่ยังเป็นเด็กเลยด้วยซ้ำ เป็นเด็กเลยเหรอ ใช่ บางครั้งก็เป็นแบบนั้น แล้วพวกเขาไม่ดูแปลกจากคนทั่วไปเหรอครับ จริงๆแล้ว พวกเขาก็โดดเด่นอยู่เสมอ คนรอบข้างมักจะรู้สึก พวกเขาอาจเคยพูดบางอย่างที่ทำให้คนอื่นประหลาดใจ ราวกับว่าพวกเขารู้เรื่องที่เด็กทั่วไปไม่น่าจะรู้ แต่เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่การทำให้ตัวเองเป็นที่สนใจ พวกเขาเพียงแค่ฝากข้อมูลและแนวคิดที่สูงขึ้นไว้ เพื่อให้มนุษยชาติที่กำลังพัฒนาค่อยๆไต่ตอง แล้วพวกเขาฝากข้อมูลนั้นไว้ยังไง ช่วยบอกผมหน่อยว่าพวกเขาช่วยโลกนี้ยังไง พวกเขาพูดคุยกับผู้คน บางครั้งกับผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่า บางครั้งกับเพื่อนในวัยเดียวกัน พวกเขาพูดบางอย่างที่ทำให้คนอื่นฉุกคิด และคำพูดเหล่านั้นบางครั้งก็ถูกจดจำมานานหลายร้อยปี ที่สำคัญที่สุด พวกเขาทำให้ดูเป็นตัวอย่าง พวกเขาใช้ชีวิตให้เป็นภาพสะท้อนของสังคมที่ตื่นรู้ ซึ่งเป็นวิธีส่งสารที่ทรงพลังที่สุด บางคนทิ้งคำสอนเป็นลายลักษณ์อักษร บ้างอยู่ในรูปแบบของนวนิยาย บทกวี หรือเรื่องราวต่างๆ ที่ซ่อนความจริงอันยิ่งใหญ่ไว้ อย่างเช่นอะไร ผมอยากรู้ว่าพวกเขาคิดต่างจากเรายังไง อยากได้ตัวอย่างจริงๆ เช่น ไม่ยึดติดกับความรู้สึกถูกล่วงเกิน หรือแม้แต่แนวคิดเรื่องการแก้แค้น อวยพรให้กับผู้ที่ทำร้ายเธอแทนที่จะโกรธแค้น ละทิ้งความคิดเรื่องการป้องกันตัวทุกประเภท โอ้โห ฟังดูเป็นแนวคิดที่ล้ำหน้ามากเลยนะ ถ้ามีใครพูดแบบนี้ในยุคนี้ คนส่วนใหญ่ก็คงมองว่าเป็นพวกโลกสวย เพ้อเจ้อ เพ้อฝันเกินจริง อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะ แนวคิดเหล่านี้เคยถูกปลูกฝังในวัฒนธรรมมนุษย์แล้ว และมันไม่ได้ถูกปฏิเสธ แต่กลับได้รับการยกย่องต่างหาก ยังไงล่ะครับ จำคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ไหม ท่านบอกพระภิกษุว่า แม้ถูกโจรปล้นทำร้าย หากในใจเกิดความโกรธแค้น ก็ถือว่าไม่เข้าใจคำสอนของพระองค์ แม้ในสถานการณ์เช่นนั้น จงฝึกตนว่า เราจะไม่โกรธ ไม่พูดคำหยาบ เราจะมีแต่ความเมตตาและปรารถนาดี แม้ต่อคนที่ทำร้ายเรา เราจะส่งกระแสรักอันไร้ขอบเขต ไปยังพวกเขาและทั้งโลก อืม และพระเยซูล่ะ พระองค์ก็ตรัสว่า จงรักศัตรูของเจ้า อวยพรผู้ที่สาปแช่งเจ้า ทำดีต่อผู้ที่เกลียดชังเจ้า และอธิษฐานเผื่อผู้ที่ทำร้ายเจ้า และยังมีคำพูดที่โด่งดังว่า หากผู้ใดตบแก้มขวาของเจ้า จงหันแก้มซ้ายให้เขาด้วย เดี๋ยวนะ คุณกำลังจะบอกว่าพระพุทธเจ้าและพระเยซู เป็นสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่นเหรอ ฉันกำลังบอกว่านี่คือแนวคิดที่ไม่ได้เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในวัฒนธรรมของมนุษย์ในเวลานั้น หรือแม้แต่ในปัจจุบันด้วย ใช่ แม้แต่ในปัจจุบัน แล้วพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงหรือเปล่า หรือไม่เป็นกันแน่ การจะระบุว่าใครเป็นหรือไม่เป็น ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด สิ่งสำคัญกว่านั้นคือแนวคิดเหล่านี้ถูกส่งผ่านมายังโลก เพื่อช่วยให้เธอและมนุษยชาติเติบโตขึ้น ผมถามเพราะถ้าฟังจากบทสนทนานี้บางคนอาจคิดว่าคุณกำลังจะบอกเป็นนัยยะว่าครูบาอาจารย์นักปราชญ์และศาสดาในอดีตตั้งแต่เหล่าจื้อ โซเกรติส พระพุทธเจ้าพระเยซู ไปจนถึงฮินเดการ์ดแห่งบิงเงนหรือจูเลียนแห่งนอริช และบุคคลอื่นๆอีกมากมาย เป็นสิ่งมีชีวิตที่พัฒนาสูงจากมิติอื่นที่มาเกิดเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ นี่ใช่สิ่งที่คุณกำลังจะบอกเป็นนัยยะหรือเปล่า เธอเห็นไหม คำถามนี้กำลังทำให้จุดสำคัญของสารเหล่านั้นไขว้เขวหรือเปล่า มันกลายเป็นว่าแทนที่ผู้คนจะโฟกัส ที่ความลึกซึ้งล้ำลึก ของคำสอนและแนวคิด ที่พวกเขานำมา พวกเขากลับสนใจว่าใครเป็นผู้ให้สารนั้นและมาจากไหน แต่ทำไมจุดกำเนิดของข้อความถึงต้องสำคัญไปกว่า ตัวเนื้อหาของมัน สิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงไม่ได้มาเพื่อให้เธอตั้งคำถามกับอดีต แต่มาเพื่อจุดประกายให้เธอ สร้างอนาคตที่งดงาม ความจริงก็คือความจริง ไม่ว่าจะมาจากแหล่งไหนก็ตาม งั้นผมขอข้ามเรื่องอดีตไป แล้วถามใหม่ ตอนนี้สิ่งมีชีวิต ที่พัฒนาแล้วสูงมาก มาเกิดบนโลกไหม คำถามนี้ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน เพราะถ้าฉันบอกว่ามี เธอก็คงอยากรู้ทันทีว่าเป็นใคร ถ้าฉันบอกว่าไม่มี เธอก็จะถามต่อว่าแล้วคนล่าสุดที่มาเกิดคือใคร ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไร มันจะทำให้บางคนใช้ข้อมูลนี้ไปลดคุณค่าของคำสอน ที่พวกเขายอมรับมันอยู่แล้ว หรือในทางกลับกัน อาจทำให้พวกเขาเชื่อ ทุกคำพูดของบุคคลนั้นจนลืมไปว่าตัวเองต่างหาก ที่ต้องค้นหาความจริง โอ้โห นี่มันโดนใจมากเลย ฉันตั้งใจให้เป็นแบบนั้น เพราะถ้าการมองว่า สิ่งมีชีวิตที่วิวัฒน์ขั้นสูงทำให้มนุษย์หันไปพึ่งพาพวกเขา แทนที่จะตื่นรู้ด้วยตัวเอง ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย จริง ผมว่าเรามีศาสนาที่ทำให้เราเคยเป็นแบบนั้นมาแล้ว เราไม่ควรเดินซ้ำรอยเดิม ถูกต้อง สิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการขั้นสูงไม่ได้มาเพื่อลบความงดงามของมนุษย์ แต่มาเพื่อเติมเต็มด้วยถ้อยคำหรือแนวคิดบางอย่าง ที่อาจช่วยให้เผ่าพันธุ์ของเธอก้าวไปข้างหน้า ดังนั้น จึงมีคำพูดหนึ่งที่เคยกล่าวไว้ แล้วฉันจะบอกในเวอร์ชั่นที่อ่อนโยนขึ้น ถ้าเธอเห็นพระพุทธเจ้าเดินอยู่บนถนน จงวิ่งหนีไปจากเขา อันนี้ผมไม่เคยเข้าใจเลย ถ้าใครคนหนึ่งดูเป็นพระพุทธเจ้า เดินแบบพระพุทธเจ้า พูดเหมือนพระพุทธเจ้า และทำตัวเหมือนพระพุทธเจ้า คนคนนั้นอาจจะไม่ใช่พระพุทธเจ้า แต่เป็นเพียงผู้ที่แสวงหาความสนใจ เพราะพระพุทธเจ้าที่แท้จริง จะไม่ต้องการอะไรจากเธอเลย โดยเฉพาะการได้รับการยอมรับหรือการบูชา สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือ ให้เธอตื่นรู้ด้วยตัวเอง ว้าว ผมเข้าใจแล้ว นี่เป็นคำตอบที่ยอดเยี่ยมอีกข้อ สำหรับคำถามก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการตื่นรู้ของตัวผมเองและคนอื่นๆ ที่อาจเลือกเส้นทางนี้ การพยายามแสดงตัวเองให้ยิ่งใหญ่จะดูเป็นกับดักของอัตตา ใช่ และนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันไม่บอกเธอว่า สิ่งมีชีวิตขั้นสูง คนล่าสุดคือใคร หรือยังมีชีวิตอยู่ไหม เพราะมันจะทำให้สารสำคัญถูกเบี่ยงเบน ผมเข้าใจแล้ว ผมจะไม่ถามต่อเรื่องนี้อีก แต่ก็ยอมรับนะว่าคุณทำให้ผมอยากรู้อยู่ดี ถ้าเธออยากรู้อะไรจริงๆแล้วก็ จงสงสัยว่า เมื่อไหร่กันที่มนุษย์ทั้งโลกจะเลือกใช้ชีวิต แบบเผ่าพันธุ์ที่ตื่นรู้แล้วจริงๆ นั่นแหละคือสิ่งที่ สิ่งมีชีวิตที่วิวัฒน์ขั้นสูง อยากให้เธอสงสัยมากที่สุด
ในความฝัน ยามเช้า เสียงหนึ่งดัง ก้องในใจ บอกให้รู้ ว่าเราคือใคร ไม่ใช่เพียงร่างกายที่เห็น Conversation with God สนทนากับพระเจ้า พระองค์อยู่ในตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของพระองค์ โลกนี้มี ความทุกข์มากมาย แต่เราเลือกได้ ที่จะเปลี่ยนแปลง จงตื่นรู้ แล้วรักกัน สร้างโลกใหม่ ไปด้วยกัน Conversation with God สนทนากับพระเจ้า พระองค์อยู่ในตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของพระองค์ ไม่มีความตายที่แท้จริง เราเพียงเปลี่ยนรูปแบบ พลังงานไม่เคยหายไป ชีวิตเรา เป็นนิรันดร์ Conversation with ด สนทนากับพระเจ้า พระองค์อยู่ในตัวเรา เราคือส่วนหนึ่งของพระองค์ พระเจ้าในตัวเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์